โรงเรียนบ้านเมืองปัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 189 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายชัยวัฒน์ ไกรราช ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองปัง การบริหารจัดการและการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านเมืองปัง ได้ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายจุดเน้น การดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 จุดเน้นที่ 3 ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และกฎหมายการศึกษาที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งวิเคราะห์สภาพปัญหา และศักยภาพของสถานศึกษา และบริบทของชุมชน นำมากำหนดนโยบายการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน อย่างทั่วถึง ทันเวลา นักเรียนมีความสุข และได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ โดยกำหนดเป้าหมายระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนไว้ดังนี้ 1. นักเรียนทุกคนได้รับการป้องกัน และแก้ไขปัญหาที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน 2. ครูทุกคนใช้ความรัก ความเข้าใจ เป็นเครื่องมือในการพัฒนา และแก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียน 3. สร้างและพัฒนาภาคีเครือข่าย การดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อสร้างหลักประกันความมั่นใจให้กับผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม 4. ดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ประสบความสำเร็จด้านการเรียนทุกคน 5. ยุติความรุนแรงทุกรูปแบบในโรงเรียน 6. สร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 7. นักเรียนออกกลางคันเป็นศูนย์ โรงเรียนบ้านเมืองปังได้ดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้รูปแบบการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แอปดราโมเดล ซึ่งประกอบด้วยขั้นตอน 5 ขั้นตอนในการบริหารจัดการดังต่อไปนี้ การวิเคราะห์ข้อมูลบริบทชุมชน การเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อใช้เป็นสารสนเทศในการดำเนินงาน การวางแผน เป็นการร่วมกันประชุมชี้แจงแนวทางในการดำเนินงาน กำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ นโยบาย การดำเนินงานตามแผน เป็นการร่วมกันดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน กำหนดบทบาทหน้าที่ และการมีส่วนร่วมอย่างชัดเจนดังนี้ 1. คณะกรรมการฝ่ายอำนวยการ 2. คณะกรรมการฝ่ายดำเนินงาน 3. คณะกรรมการฝ่ายสนับสนุน เพื่อดำเนินการในทิศทางเดียวกันทั้ง 5 ขั้นตอน ด้วยกรอบแนวคิดนวัตกรรมแคร์โมเดล การร่วมกันสะท้อนผล และการนิเทศผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมา การให้รางวัลเสริมแรง ผู้บริหารให้รางวัลเสริมแรงกับครู เพื่อให้มีความมั่นใจ และเกิดความพึงพอใจในการปฏิบัติงาน และเผยแพร่นวัตกรรมแคร์โมเดล ประชาสัมพันธ์ความสำเร็จการดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายได้แก่ 1. โครงการพัฒนาข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2. โครงการพัฒนาการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยนวัตกรรมแคร์โมเดล วิธีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนครบทั้ง 5 ขั้นตอน โดยดำเนินงานสอดคล้องอย่างเป็นระบบ โรงเรียนบ้านเมืองปัง มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามกรอบแนวคิดแคร์โมเดล เป็นกรอบในการดำเนินงานตามขั้นตอน 5 ขั้น ของกระบวนการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ เช็ค การตรวจสอบ เป็นการตรวจสอบข้อมูลนักเรียนรายบุคคล จากการเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง การเข้าเรียน การแต่งกาย การทำผิดระเบียบวินัย โดยจัดกระทำข้อมูลเป็นรายวัน ลงในบันทึกสถิติการมาเรียนของนักเรียน มีการสรุปรายงานต่อผู้บริหาร ผู้ปกครอง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ นักเรียนที่มีปัญหา ครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษา จะติดตามประสานผู้ปกครอง เพื่อวางแผนการแก้ไขปัญหาพฤติกรรมร่วมกันกับเพื่อนนักเรียน ผ่านกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน และผู้ปกครองต่อไป Associate ภาคีเครือข่าย งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีความจำเป็นที่จะต้องมีภาคีเครือข่าย ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนานักเรียน กิจกรรมป้องกัน และช่วยเหลือนักเรียน รวมไปถึงการส่งต่อ Repair การแก้ไขพฤติกรรม มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการแก้ไขพฤติกรรมของนักเรียนให้ดีขึ้น และพร้อมที่จะได้รับการส่งเสริมและพัฒนาต่อไป Evaluation การติดตามประเมินผล มีเป้าหมายหลักคือต้องการข้อมูลที่บ่งชี้ว่าการดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้หรือไม่ รวมถึงการศึกษาแนวทางในการปรับปรุง แก้ไขในเรื่องอะไรบ้าง โดยเป็นการประมวลผลข้อมูลในรูปแบบของสถิติ เพื่อรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บังคับบัญชาต่อไป กระบวนการในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านเมืองปัง ร่วมกับภาคีเครือข่าย และผู้มีส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การรู้จักนักเรียนรายบุคคล คือครูประจำชั้นครูที่ปรึกษา ได้ข้อมูลจากการประชุมชั้นเรียนผู้ปกครองนักเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียน จากนั้นจัดทำเป็นข้อมูลสารสนเทศรายชั้น รายงานต่อผู้อำนวยการโรงเรียน ขั้นตอนที่ 2 การคัดกรองนักเรียน คือครูที่ปรึกษา คัดกรองนักเรียน โดยใช้แบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์ แบบประเมินพฤติกรรมนักเรียน ซึ่งนักเรียนเป็นผู้ประเมินตนเอง ผู้ปกครองประเมิน และครูที่ปรึกษาประเมิน แล้วนำข้อมูลที่ได้มาประมวลผล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ใกล้เคียงกับพฤติกรรมของนักเรียนมากที่สุด และนำข้อมูลที่ได้มาจัดกลุ่มนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มปกติ 2. นักเรียนกลุ่มเสี่ยง 3. กลุ่มมีปัญหา 4. กลุ่มพิเศษ ขั้นตอนที่ 3 การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน เป็นภารกิจในการดูแลของคณะครูและผู้ที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมนักเรียนทุกกลุ่ม โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้การบูรณาการทักษะชีวิต ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และโครงการส่งเสริมทักษะวิชาการด้านต่างๆ ขั้นตอนที่ 4 การป้องกันและช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมอบหมายให้ครูที่ปรึกษาดำเนินการดังนี้ 1. การให้คำปรึกษาเบื้องต้น ครูที่ปรึกษาเริ่มต้นสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนไว้วางใจที่จะปรึกษา สอบถามให้ทราบถึงปัญหา วางแผนการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับนักเรียน 2. การจัดกิจกรรมเพื่อแก้ไขปัญหา
ครูประจำชั้นประสานงานกับครูผู้สอนท่านอื่น เพื่อแก้ไขปัญหา
เช่น หากพบปัญหาด้านการเรียน ให้จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริม มีปัญหาด้านเศรษฐกิจ แก้ปัญหาโดยการจัดหาทุนการศึกษา และจัดโครงการพัฒนาทักษะอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ระหว่างเรียนให้กับนักเรียน ซึ่งกิจกรรมทุกๆกิจกรรม เป็นการติดต่อสื่อสารสองทางกับผู้ปกครอง เพื่อรายงานข้อมูล ขั้นตอนที่ 5 การส่งต่อ การดำเนินงานของโรงเรียนบ้านเมืองปัง มีการดำเนินการส่งต่อทั้งภายในและภายนอก การส่งต่อภายใน เช่น นักเรียนมีปัญหาด้านพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ส่งต่อให้ครูแนะแนว เพื่อจัดกิจกรรมพัฒนาพฤติกรรม การส่งต่อภายนอก ส่วนใหญ่จะเป็นการส่งต่อนักเรียนที่มีปัญหาด้านสุขภาพ การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการส่งเสริมสนับสนุนป้องกันช่วยเหลือ และคุ้มครองนักเรียน ร่วมกับโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ
วิธีการสร้างและดูแลภาคีเครือข่าย จัดทำทะเบียนข้อมูลภาคีเครือข่าย และมีการประชุมอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง มีการสร้างช่องทางในการติดต่อประสานงาน โดยการสร้างกลุ่มไลน์ กลุ่มเฟซบุ๊ก
โดยภาคีเครือข่ายภายในโรงเรียนคือ ครูประจำชั้น สภานักเรียน นักเรียนแกนนำ งานอนามัยโรงเรียน งานแนะแนว งานกิจการนักเรียน งานวัดผลและประเมินผล ส่วนภาคีเครือข่ายภายนอกโรงเรียนคือ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง ประสานความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนข้อมูลนักเรียน โรงพยาบาลประจักษ์ศิลปาคม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ เป็นเครือข่ายในการส่งต่อสู่ภายนอก และเป็นวิทยากรให้ความรู้และรักษาสุขภาพนักเรียน สถานีตำรวจภูธรอำเภอประจักษ์ศิลปาคม เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับวินัยจราจร การป้องกันตนจากยาเสพติด การป้องกันตนเมื่อเผชิญกับเหตุร้าย พระครูอาทรวนกิจ เจ้าคณะอำเภอ เจ้าอาวาสวัดลุมพินีวันวราราม พระครูสอนศีลธรรม ให้ความรู้ในกิจกรรมสำคัญทางศาสนา การเข้าค่ายคุณธรรม มูลนิธิรักไทย สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน โครงการพัฒนาทักษะภาวะผู้นำนักเรียน และโครงงานอาชีพ สโมสรโรตารี่ มอบจักรยาน มอบเครื่องกรองน้ำดื่ม และโต๊ะเก้าอี้ให้กับนักเรียน กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา และเครือข่ายผู้ปกครอง สนับสนุนทุนนักเรียนยากจน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ฝ่ายปกครองให้การดูแลความปลอดภัยของทรัพย์สินทางราชการ และสอดส่องความประพฤติของนักเรียน องค์การบริหารส่วนตำบลอุ่มจาน สนับสนุนงบประมาณและจัดอบรมให้ความรู้ รวมทั้งร่วมประเมินโครงการ
การส่งเสริมสนับสนุนเพิ่มประสิทธิภาพเงื่อนไขความสำเร็จ การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 จนถึงปีปัจจุบัน ครูเข้ารับการอบรมผ่านระบบออนไลน์ จากหน่วยงานต้นสังกัด จัดอบรมให้ความรู้ และศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง จำนวน 16 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การนิเทศติดตามให้ขวัญกำลังใจ ใช้รูปแบบการนิเทศตามกระบวนการบริหารงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แอปดราโมเดล จัดทำแผนการนิเทศ โดยจัดทำปฏิทินการนิเทศภายใน มีการสะท้อนผล และนำผลการนิเทศไปปรับปรุงเทคนิควิธีการดำเนินงาน และผู้รับการนิเทศ มีความพึงพอใจในระดับมาก มอบเกียรติบัตรผู้มีผลการปฏิบัติในระดับดีเด่น จำนวน 16 คน คิดเป็นร้อยละ 100
การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเมืองปัง ได้รับรางวัลเป็นที่ประจักษ์และยอมรับของสังคม ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. รางวัลระดับประเทศ เด็กหญิงปานระพี เพียซ้าย ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น 2. ระดับชาติ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ ประเภทซอฟต์แวร์ 3. ระดับชาติ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขัน การสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์
4. รางวัลเสมาปปส. ผลงานดีเด่นระดับทอง ปีการศึกษา
2559 โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5. ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ โรงเรียนสะอาด ระดับจังหวัดอุดรธานี 6. ได้รับรางวัลชมเชยอนุบาลอ่อนหวาน ระดับจังหวัดอุดรธานี จากความสำเร็จดังกล่าว โรงเรียนบ้านเมืองปัง มีความภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนขับเคลื่อนการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เกิดขึ้น